เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะ ส่งงัวหน่อยจ้ะ ส่งงัวหน่อยชุดนี้15ตัว
งัวแม่นะ ถึงแบบนี้ไปก่อน อันนี้แม่
15ชุด15ตัวชุด15ตัวจ้ะ ส่งอำเภอรัตนวาปีจังหวัด หนองคาย15ตัวเด้อ ลงไปแล้วขั้นหนึ่งจ้ะ ตอนนี้ลงไปแล้วขั้นหนึ่งเดี๋ยวขั้นถ้าขั้นที่สองลงมาเนาะค่ะ ขั้นที่สองมาแล้ว โอ้ตัวนี้งามแห้ง วัวที่เป็นชุดนะคะจะมีตัวเล็กค่ะตัวใหญ่ตัวสวยค่ะตัวไม่สวยนะคะทุกคนถ้าแยกนี้แม่ค้าไม่ได้ขายเด้อแม่ค้าจะขายยกชุดถ้าใครพึงพอใจในการยกชุดก็สั่งซื้อได้ค่ะ ชุดนี้แม่ค้าปล่อยให้15ตัวในราคาตัวละ 14,900 บาทส่งที่อำเภอรัตนวาปี บ้านเปงจาน นะคะบ้านเปงจานตำบลบ้านต้น
ตำบลบ้านต้อนครับ
กรณีขายเป็นชุดไม่ได้แยกนะคะทุกคนลูกค้าไม่มีสิทธิ์เลือกถ้าแม่ค้าจัดชุดแล้วคือไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะทุกคนนะ โอเคเรามาดูคันที่สองกันจ้ะ คันที่สองนะคะทุกคน เตรียมเปิดนะคะทุกคนปล่อยลงคันที่สองจ้ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อได้ 0832690169 ลูกค้าจ๋าไม่เก็บเงินมัดจำนะคะไม่เก็บเงินมัดจำเก็บเงินปลายทางคุณพ่อคุณแม่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเล่นเฟซเล่นไลน์ไม่เป็นก็สามารถโทรสั่งซื้อกับเมลีได้เพราะว่าเมลี มาส่งให้ถึงบ้านแล้วค่อยเก็บเงินนะคะ โทรสั่งได้เลยค่ะลูกค้าไม่ต้อง โอนเงินมัดจำไม่ต้องส่งชื่อที่อยู่มาทางไลน์ถ้าเล่นไม่เป็นแต่ถ้าเล่นเป็นก็รบกวนนิดนึงเนาะอันนี้เป็นชุดที่สองจ้าเป็น
อยู่นี่ใหญ่อยู่นี่
ใช่ค่ะมันต้องเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ค่ากัน
ลงมาลงมา เดี๋ยวน้ำไม่กิน โอ้ตัวนี้สนเข้าอยู่
อันนี้มันก็จะแอบๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่ามีก็ ล้อวัวลงมาอยู่นะคะต้อง ล็อกวัวอย่างดีเลยทุกคน
ไปลงมาลงมา
มาแล้วน้องมาแล้วค่ะทุกคนจะน้องมาแล้ว แล้วนะคะทุกคน นี่ นี่ นี่ค่ะทุกคนจ๋าเอามาก็จะกินฟางเก่งๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะ
แต่ที่บ่ได้ดอกคุณส่งท่านบ่ได้ขายงัวก่อนถึงจะได้ให้อ่ะ จะได้กระจับเอาบัตรเจ้าบัตร สู้บ้านไหนก่อนนี่
นี่เลย นี่ค่ะทุกคน15 ตัว แม่มานับตัว
นับมาแล้วก็แล้วลูกแล้วบ่ได้ยากเด้
เวลาฮัทเทียนูไล่ขึ้นเกินไม่ใช่
เออเกินบ่ว่าได้คันบ่พอนั่นมันสิยาก
ตัวเท่าไหร่ก็นี่เบิดตัวเราเท่าไหร่ก็เบิดดิ
เฉลี่ยตัวละ 14,900ค่ะ
โอ้ คน รวยคน
14,900
หิวขนาดเลยเอากินลูกละ
หิวหิวบาดนี้หิวน้ำได้บาดนี้
หิวค่ะ
คุณเด้อัดเครื่องไว้อัดเครื่องไว้ก็เลยไปต้องกันนั่น
ค่ะเอาน้ำให้เลย จ้ะ
กูก็หมอกเดี๋ยวหิวน้ำแล้วคนเดียวคนน้ำแล้วกูมันจะมา ปากหัว มาแต่ใจ
หมูแบบตื่นเต้นหมู
ตื่นเต้นมันจะทำไม
มีหมูด้วยเนาะ
แบบหิว
หิวแห้ง
ค่ะแบบกินเก่งมากเลยนะทุกคนนะ ใครสนใจวัวเป็นชุดนะคะรอหลังปีใหม่ชุดนี้เป็นชุดปิด
กล้วย
ท้ายของเมลีเดอร์
อยู่แพงบ่ แพงแล้วมันสูงใหญ่เนาะ
เป็นชุดปิดท้ายนะคะ
เรื่องคุณแพงบ่
ตัวนี้ยังรอเลยแต่จะพร้อมไปหน่อยเด้อ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็อ้วนขึ้นมาเองนะ คุณแม่ มายืนตรงนี้เนี่ยสัมผัสหน่อยนึง
ได้ค่ะ
เอาหมวกให้นุ่นแน่นุ่นใส่แม่อยู่ดอก เอาออกโซ่โซ่ โอเคจ้ะ แม่ สั่งซื้อแม่ได้โอนเงินมาจำกับเมรี่บ่
บ่ได้โอนเลยค่ะเบิ่งคลิปหน่อยนึงประมาณ2 นาทีนี่แหละมักกับสั่งจองเลยค่ะ
โทรอย่างเดียวมันบ่
สั่งเพิ่น โทรอย่างเดียวโทรไปว่า เอาที่แรกว่ามันฟอกน้อยเนาะว่าสิแบ่งจัก10 โตเพิ่นผัดว่ายกชุด ว่ายกชุดก็เลยว่าเป็นวันเสาร์ได้บ่เนาะค่ะว่าเพิ่มเฮ็ด
เดี๋ยวเลย
มื้อวานก็เฮ็ดเบิดมื้อคอกหั่น จ้าเพิ่นก็มาส่งบ่ได้มัดจำจักบาทหรอกค่ะ
โอ้
สุดยอดแม่ค่ะมักหลายคือความเว้าหั่นล่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
เจ้าลูกค้าอยู่บนหมดแล้วผมมีวาสนาบ่ได้จ้อยค่าแดดมันนี่ โย่อันเอาพูดถึงมาไล่แล้ว
อ้า ยอีพ่อกระบอกเครือเนาะฮะ
ว่าดีแล้ว
มาไปกินข้าวกินดังก้อนหิมาบัน ไป
กลับไปก่อน
บ่ได้โอนเงินมาจำจักบาทจังใดจังกล้ามาส่งไก่ปานนี้เนาะแม่เนาะ
เนี่ย กล้ามาส่งไก่แท้ไก่ว่า
กล้าใจแห้งเนาะ
โอ้ยครับ
ไผสิเฮ็ดได้คือเมลี่เนาะนี่เนาะ
บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ดอกล่ะ
นี่ดอกตัวผู้เดียวนี่ล่ะ
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเลยได้เงินมาจำจักบาทโอ้ยสุดยอด
เงินมาจำบ่มีหนูมีง่วยอีหลีหนูก็เลยมาเลยแม่จ้ะ
เออ นั่นแหละความซื่อสัตย์ของ
ของแท้
ปีใหม่แล้วผม
แม่ค้าเป็นความมั่นใจแม่นบ่ว่าเฮาซื่อสัตย์กับลูกค้าลูกค้าเพิ่นก็บ่ได้คิด
อ่า ค่ะ จ้ะ
มื้อนั้นตอนเป็นส่งอุดร20 ตัวแม่ก็เบิ่งอยู่
โอ้ยอันนั้นก็บ่ได้มาจำคือกันนะ
ก็เลย จ้าบ่ได้มัดจำจักบาทว่าซั่น
อันนั้นก็เก็บเงินอยู่ขอกเลยเพิ่นก็ให้อยู่ป่าเลย
ค่ะเพิ่นก็เอาให้อยู่หั่นเลยเนาะ
ที่แรกเพิ่นบอกว่าไปเอาอยู่เฮือนหนูก็เลยเอาอยู่นี่ลานเอาอยู่คอกนี่แล้วว่าซั่นโอ้เพิ่นม่วนเพิ่น
จ้า เออเพิ่นเอาไปไว้ล่ะเนาะ
นี่แม่สิคาดออกจั่งใดตัวเมียตัวใหญ่หนึง
เออ
ตัวนี้ตัวเมียตัวนั้นตัวเมีย
เออ
นั่นตัวนั้นก็ตัวเมียมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยตัวเมีย
มันตัวเมียเป็นตัวใหญ่แม่นบ่
เออ จังว่าแม่สิคาดออกแนวใดซั่นเด้หนูคันคาดออก
มาเบิ่งแล้วเออเอาบาดหามันนั่นแล้วเฮาจังค่อยแยกออกมาใหม่เอาบัดนั้นจังค่อยนั่นเอาก็เลยว่าจังซี่
จักสิขายจังใดเนาะ แม่นค่ะตัวแม่ก็เพียงไว้
มันมีแล้วเป็นทหารกู
เพียงเพียงกูหมู่
ได้เหรอ
เพียงกูหมู่
หมู่ก็หมู่ทหารก็หมู่
เออ ขี้อ่อนเด้อหั่น มักเขากล้องคือหยังนี่ แบบว่าคันเฮายกโทรศัพท์
โชว์หน่อยโชว์
กะสิ
หยังนำเพิ่น
หน้าหน่อย
นี่หลอดก็หมูเนาะ
โชว์หน้าหน่อย
จ้ะ
เออเพิ่นนั่นหั่นสิตัวผู้บ่
ตัวผูค่ะ
ตัวผู้ตัวผู้แต่หน้าตาดีอยู่ค่ะ
ไอ้ ควายอันมูลานี่มันเป็นพันธุ์จังไดมันเป็นไดควายมูลา
โมลาโมลานี่เป็นควายของอินเดียเด้อแม่เด้อ
บ่
แม่นค่ะสายพันธุ์อินเดียแต่ว่า
เดี๋ยวแม่สิให้ซอกให้จักสองแม่อยู่ จากได้มาเฮ็ดแม่พันธุ์
สิไปหาอยู่เจียได้เนาะบัดนี้
จากหลาหาใดหามีก็จังค่อยโทรหาแม่เนี่ย
<laughs> แต่ว่าตัวผู้มีเลยแม่
ตัวผูไหนมันจะเอาแม่ตัวแม่มาเฮ็ดแนวหั่นแล้วมันมีอยู่ขอ้งแม่น่ะ9
โอ
10มีอยู่10โต
โห
อันนี้แยกเพิ่นมาเนี่ยนี่แยกมาหาก็สิออกลูกนั่น้ล่ะทั้งอีกสองแม่ก็ออกอยู่นำเพิ่นอีกสามแม่มันก็สิออกจังซี่นะ
นั่นบ่ โอ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วแม่สิเปลี่ยนคือสิเปลี่ยนหมู่นี้ออกจากได้เป็น
พอตัวหัวเป็นพอพันธุ์บ่แม่
สายพันธุ์พัฒนาได้ไหม
ตัวหัวเป็นพอพันธุ์มันตัว
ตัวผู้ก็เอาแต่มันมีอยู่นี่แหละของเงินลูกไอ้ผู้เรามาแวะเนี่ย เพิ่นซื้อมา1.2 ล้าน พอพันธุ์มัน
โอ้ก็นั่นเด้พ่อพันธุ์ก็ได้แล้วนั่น
พอพันธุ์มันมีแล้วนั่นล่ะแม่ก็เลยอยากได้เป็น
โมลานี่คือแบบว่ามันสิโครงสร้างมันสิสูงอะนะสามารถเอามาเป็นแม่บอกแม่บอกแม่พันธุ์ได้เพราะว่าหยังโครงสร้างมันสูงเราสามารถขยายสายพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์เพิ่มเติมได้นะแม่
เออ นั่นแหละ จ้ะ จ้ะว่าหันแล้วแม่ก็เลยอยาก
มันก็สิดีกว่ากันคันควายไทยมันสิเตี้ย
ได้อันนั่นล่ะมันเบิ่งแล้วเออมันก็แตกต่างกันเนาะ
ค่ะ
ควายหลายๆตัวแบบ7-8ตัวที่แม่เบิ่งนำหานะ
จ้ะ
ก็เลยเอออันนี้ตัวนี้มันก็สูง
แม่นค่ะแม่น
ไปพาเบิ่งฟาร์มเป็ด
เดี๋ยวเป็ดไข่ได้เซ็ตไข่บ่แล้ว
นี่ ไปเบิ่งเด้อนี่
กำลังเซ็ตไข่เข้าแผง
ไข่มือละ11แผง
เนี่ยค่ะทุกคนเก็บเงินปลายทางจ้า เนี่ย มานี้ มานับเงินนี่
เอา
มานับเงินนี่
ญาติมันบ่อันพวกตัวนี้อันนั้น เอาแซ่บคือหยังนี่บักท่านหันจังกิน นับเอาเงินซะก่อน
เสมียนค่ะเสมียน
แต่แม่นนับเงินซะก่อน
ให้เสมียนนับเงิน ขายจริงส่งจริงเก็บเงินปลายทาง
สุดยอด แสนปะล่ะ ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้แม่ฝึกมา3 ปีเราบ่ได้ใส่
เมีย
4 5
เก็บไว้เดี๋ยวไร
เอานับดูถูกป่ะ
เฮ็ดจังได๋ว่าสิได้เห็นหน้าเจ้าของกลับกล้องก็บ่ได้
500
เท่าใดล่ะบังหันหนูว่า200,000
เฮ็ดกันอย่างรู้กันอย่าง
ทุกคน พอเราขายไข่เป็ดนำเด้อค่ะไข่เป็ดสดๆจากฟาร์มคันผู้ใดสนใจเดี๋ยวนุชสิถิ่มเบอร์โทรเพิ่นไว้ให้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าฝากนำแน่เด้อขายไข่เป็ดสดๆใหม่ๆทุกวันเก็บทุกวันเด้อจ้ะ ไข่เป็ด CP เด้นี่เป็ดสายพันธุ์ CP เพิ่นเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเป็นตาเบิ่งคือหยังนี่